เมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้วบางคนน่าจะได้เห็นภาพนี้กันบ้าง ภาพของห้องเขียวๆ เหลืองๆ ที่ไม่มีของตกแต่งเลยนอกจากวอลเปเปอร์แล้วก็พรมสุดเชย มันถูกตั้งชื่อว่า The Backrooms แปลไทยก็ห้องลับ หลังร้านอะไรประมาณนี้ และมันก็กลายเป็นกระแสอย่างแรงเลยในโลกตะวันตก สวัสดีเราชื่อพลอตตี้ และเราก็กำลังหลงทางในห้องกลิ่นอับๆนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งรายละเอียดที่ให้ไว้กับห้องลับที่ว่า แล้วมันดังมาได้ยังไงกัน เมื่อ 3 ปีที่แล้ว วันที่ 21 เมษายนอานนท์ผู้ใช้นิรนามคนหนึ่งโพสต์ภาพห้องโล่งๆนี้ไว้ที่บอร์ด 4chan หรือโฟจัง คนไทยเราเรียกมันยังไงนะ เอาเถอะ มันถูกใส่ไว้ในบอร์ดภาพต้องสาป และปีต่อมาก็มีอานนท์อีกคนหนึ่งดูดภาพนี้ไปเขียนในบอร์ดภาพธรรมดาที่ดูประหลาด พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าถ้าคุณไม่ระวังตัวและเผลอ noclip ออกไปแบบผิดที่ผิดทาง คุณจะไปอยู่ที่ The Backrooms สถานีซึ่งไม่มีอะไรนอกจากสิ่งที่เราได้อธิบายไปและเสียงหึ่งของหลอดไฟที่อัดแน่นไปทั่วห้องขนาด 600 ล้านตารางไมล์ที่ถูกซอยย่อยเป็นจำนวนมาก ขอให้พระเจ้าคุ้มครองคุณถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เพราะมันก็คงจะได้ยินคุณเหมือนกัน และในอีก 2 วันมันก็โดนแคปไปลงในบอร์ด Green Text ของ Reddit หลังจากนั้นก็มีคนเอาไปเขียนเรื่องสั้นลง Creepypasta แค่นั้นก็พอรับรองความดังได้แล้ว แต่มันไม่พอ เพราะว่ามันยังมีมีมล้อเลียนตามออกมา จนไปถึงภาพแท้และภาพจำลองของห้องลับในหลาย ๆ มุม จนในที่สุดก็มีเกมออกมาตามที่เราเล่นอยู่ เล่นฟรีหาได้ใน Steam นะจ๊ะ ปัจจุบัน The Backrooms ก็ได้มี wiki fandom เป็นของตัวเอง พร้อมกับรายละเอียดเจาะลึกเป็นเลเวลเพิ่มเติมอีกจำนวนมาก ที่ถูกเติมเต็มด้วยสาวกที่ชื่นชอบห้องประหลาดเหล่านี้ แน่นอนว่าความเหมือนกันของแต่ละเลเวลก็คือห้องธรรมดาที่มีอะไรไม่ธรรมดาอยู่ เรียกได้ว่าเข้าขั้น SCP เลย ทีนี้สาเหตุที่มันดังจริงๆ มันเกิดจากอะไร เราขอโฟกัสไปที่คำว่า no clip จากโพสต์ต้นทาง คำคำนี้มี Impact มากกับคนยุค Millennial อย่างเรา ในช่วงปี 2000 เนี่ย มันมีเกมหนึ่งออกมาชื่อ Half-Life 2 ไม่รู้จะรู้จักกันไหมนะ และหนึ่งในคำสั่งที่เล่นได้ในคอนโซลหรือที่พวกเราเรียกว่าสูตรโกงเนี่ย คือ no clip เอฟเฟกต์ของมันทำให้ผู้เล่นไม่ต้องมาชนกับทุกอย่างใน map และผู้เล่นสามารถร่อนไปไหนก็ได้ ไอ้คำสั่งเนี้ยก็โดนยกมาใช้ด้วยในเกมที่ชื่อว่า Garry's Mod เป็นเกมที่ดัดแปลงด้วย engine เดียวกัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าจำเป็นมากสำหรับ mod ตัวนี้ แล้วก็ด้วยความที่ mod ก็ได้รับความนิยม มันก็เลยมี map และโหมดต่างๆ นานาเข้ามาเสริมเพียบ map ที่ว่าก็ถูกสร้างมาจาก community ฉะนั้นมือสร้างมาเลยเยอะ และด้วยความเยอะเนี่ยมันก็มีคนที่มือดีแอบใส่ห้องลับไว้ และพวกมันก็หาเจอได้จากการผ่าน noclip แต่ว่านั่นไม่ใช่ที่มาของห้องลับ เพราะห้องลับมันถูกคิดค้นโดยทีมพัฒนาแต่แรก แค่มันอยู่ในฟอร์มที่บางคนอาจจะไม่รู้จัก เวลาที่ผู้เล่นบินออกไปนอก map ไกลๆ ก็จะเห็นพื้นที่สี่เหลี่ยมโล่งกว้าง ตรงนั้นแหละคือห้องลับ มั่นใจเลยว่าต้องมีทุก map ใน Source Engine พื้นที่ตรงนี้มีชื่อตามเทคนิคอยู่ เรียกว่า Skybox ก็ตามชื่อเลย ไว้ใช้ใส่ท้องฟ้า หรือของตกแต่งนอกพื้นที่ที่ผู้เล่นปกติเดินไปไม่ถึง ความพิเศษมันคือการคูณขนาดของในพื้นที่นั้นก่อนไปใส่ในแผนที่จริงทำให้ผู้เล่นสามารถสร้างยักษ์ไว้ประกอบฉากได้ เพราะว่าไอเดียของการหลุด map ไม่ได้เริ่มจาก Source Engine หรอกนะ มันมีตั้งแต่นานมาแล้ว เมื่อเกมยังประกอบ map ไม่สมบูรณ์ทำให้มันมีข้อผิดพลาดจนผู้เล่นสามารถที่จะหลุดออกไปหรือไปเจออะไรที่ไม่สมควรเห็นได้ ที่เป็นที่รู้จักอีกเกมคือตระกูล GTA โดยเริ่มจากภาค 3 ที่พอหลุดออกไปแล้วก็จะเห็นเป็นพื้นที่โล่งๆ กับโครงสร้างอื่นๆใน map แต่ที่เด่นที่สุดก็คือพื้นที่น้ำเงินสุดลูกหูลูกตา และเชื่อไหมว่ามันดันไปตรงกับตำนานพื้นบ้าน slash ทฤษฎีสมคบคิดที่ชื่อว่า Michigan Blue Hell ทำให้พื้นที่นอกแบบของ GTA ก็เรียกว่า Blue Hell เหมือนกัน ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะลักษณะที่พูดถึงมันก็คล้ายๆกันพอดี ลักษณะที่ว่าก็คือโลกที่หลุดเข้าไปแล้วจะไม่ได้กลับมา โดยที่อีกฝั่งก็จะทำให้เรามองเห็นโลกของเราเองโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเราเอาท่อนแรกของ Blue Hell ไปเทียบกับ Backrooms แล้ว ก็เรียกได้ว่าวนมาชนกันพอดี แต่สำหรับเราเนี่ยตำนานที่เล่ากันปากต่อปากคงไม่ใช่เหตุผลเดียวหรอก เพราะแค่ความน่ากลัวของห้องลับโดดๆก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่คนยุคใหม่อินจัดๆอยู่แล้ว ลองนึกดูสิ ถ้าเราหลุดไปในโลกที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากห้องเดิมซ้ำๆ เป็นทางยาวและอันตรายที่มองไม่เห็น มันค่อนข้างที่จะคล้ายกับความกลัวของคนยุคปัจจุบันนะ ลองนึกถึงโลกกว้างที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกัน แต่เราก็ไม่รู้ว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่า และไหนจะอันตรายที่ทั้งไม่รู้จักและยังไม่เคยเห็นอีก ส่วนหนึ่งก็เป็นความโดดเดี่ยว อีกส่วนหนึ่งก็คือความกลัวที่จะถูกทำร้ายโดยที่ไม่รู้ตัว เรียกได้ว่าเป็นความเหงาและความสิ้นหวังไกลๆของคนยุคใหม่ที่แทรกซึมอยู่ในใจ เทียบได้กับเกมที่ชื่อว่า Anthem